คุณผู้ชมคะตอนนี้เวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีใกล้ๆจะหนึ่งทุ่มนะคะเราอยู่ในพื้นที่ของตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะวันนี้นะคะมาติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะที่จะต้องออกมาเฝ้าระวังช้างป่าไม่ให้เข้ามาในเขตชุมชนนะคะตอนนี้เองนะคะเท่าที่เราสังเกตการอยู่ขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะคะก็คือจะต้องใช้โดรนจับความร้อนนะคะในการตรวจหาช้างซึ่งตอนนี้เจออยู่สองตัวค่ะอยู่ที่บริเวณไร่อ้อยด้านหลังของเราห่างจากจุดที่เราอยู่ในขณะนี้ประมาณสักห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยเมตรนะคะตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้นะคะนั่นก็คือการรู้พิกัดของช้างแล้วก็เฝ้าระวังนะคะไม่ให้ช้างเข้ามาในเขตชุมชนเพราะเท่าที่เราเข้ามาสังเกตการก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าที่นี่นะคะเป็นเขตชุมชนมีไร่อ้อยแล้วก็อยู่ติดกับภูเขาอย่างที่เห็นด้านหลังค่ะ
เอ่ออยู่ห่างจากเราประมาณเท่าไหร่
นะครับวยี่สิบสี่นี้ชุดอชผัวม่านได้เข้าตรวจสอบบริเวณหนองยาป้องแล้ว
แปดร้อย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เมื่อเรารู้พิกัดของช้างแล้วนะคะสิ่งที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินต่อไปนั่นก็คือ แจ้งข้อมูลให้กับทีมจิตอาสานะคะที่เป็นชุดอาสานะคะป้องกันสำหรับคนในหมู่บ้านเนาะก็คืออย่างที่ทางหัวหน้าอุทยานบอกนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยเราจะไม่มีการผลักดันช้างให้กลับเข้าป่าก็คือจะต้องระวังไม่ให้ช้างเข้ามาในเขตชุมชนเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราจะตามไปดูภารกิจนี้กันค่ะ อันนี้ก็คือแต่ละวันเนี่ยเข้ากับตองมายางสี่ป่ะคะ
แม่นครับ
อืมเราอันนี้คือบ้านคนหมดเลยมันบ่นี่
แม่นครับ พื้นที่นี่เป็นเขตบ้านคนเบิดเลยครับ
อืมอืม
และเป็นอยู่ใกล้ป่า
อืม ก็คือจังมื้อนี้นี่เป็นหยังจังได้มาหม้องนี้อะคะ
เพราะว่ามีชุมชนไทบ้านแจ้งมาว่าพ้อช้าง
อ่าอ่าอ่า
พ้อช้างอยู่จุดนี้
อืม หม้องหม้องหม้องนั้นเลยก็คือจั่งซี้
แม่นแม่น
ตอนนี้ก็คือเราเป็นหยังจะต้องมาเฝ้าจั่งซี้มันก็
มันอยู่ใกล้ชุมชนอะพี่
อืม
ครับ
ก็เลยเฮ็ดให้ต้องแบบ ระวัง
มาเฝ้าระวัง
ครับ แม่นมาเฝ้าระวังบ่ให้ช้างมันเข้าในชุมชนน่ะครับ
เท่าที่เบิ่งนี่คือเป็นเจ้าหน้าที่นี่จักคนคะ
ชุดหนึ่งก็
ชุดละห้าคน
ห้าคนนะครับ
อืม
มื้อนี้มาสองชุดก็เป็นสิบคน
อืม
ครับ
แต่ว่ามีมีอาสาบ่นี่มีชาวบ้านอาสาบ่อยู่นี่
อยู่ชุดนี้บ่มีครับ
จิตอาสาติครับ
อืม
มีครับ เพราะว่าทีมงานจิตอาสาเพิ่นก็เข้ามาช่วย อยู่ประจำ
อ่ะถ้าบ่มีชาวบ้านมาช่วยพอบ่คนนี่
แล้วก็ผู้นำ บ่ครับ มันมันก็น้อยอะพี่
อืม
ห่าบางเที่ยมันก็ พฤติกรรมของช้างมันก็ดื้อเนาะครับ
ช้างมันก็หลายตัว
อืม
ครับช้างห่าลางเที่ยมันก็
ว่าซั่นนะครับ
อืม
หนึ่ง
อืม อืม
มันออกเป็นจุดจุดหนึ่ง
อืม อืม
สองตัวครับ แล้วก็ห่าเพิ่นมันแยกกันเป็น
อืม
แยกกันออกเป็นสองจุดจั่งซี้ครับ
อืม
ทีมงานเรามันก็บ่พอล่ะครับ
อืม
ถ้าเกิดบ่มีผู้นำชุมชนกับจิตอาสา
อืม เอาจริงๆนี่คือเคยแล่นหนีบ่ เจ้าหน้าที่เรานี่เคยแล่นหนี
เคยครับ
อืม
มันก็ไล่อยู่ประจำล่ะครับ ยามเวลาเราผลักดันแท้แท้เพิ่นก็อาจสิหงุดหงิดนะครับ
อืม
อาจหงุดหงิดก็เฮ็ดใส่เราแหน่
ถ้า ถ้ากรณีจั่งซี้ก็คือปล่อยให้กินได้เลยว่าซั้นเถาะ
แม่นครับ คันบ่อยู่ใกล้ชุมชนจั่งซี้อะครับ เราเวลาการผลักดันเราก็
อ่า
ให้เพิ่นอารมณ์ดีครับ ก็ปล่อยให้เพิ่นกินไปก่อน เพื่อเพิ่นให้อารมณ์ดีแล้วเราจั่งค่อยสิได้ผลักดันเข้าป่าง่ายจั่งซี้ครับ
อืม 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 เมื่อยบ่คะ
ก็เมื่อยครับ ประมาณหนึ่งครับ
ได้นอนตอนใด
ห่าบางมื้อก็ตีสาม ตีสอง ตีสามอะครับ
อุปกรณ์นี่คือมีแค่จั่งซี้
ครับ หัวไฟครับ
แปลว่าตอนนี้เองคือเราเองก็บ่ได้มีอุปกรณ์ครบ บ่ได้มีอิหยังเลย
ครับ ก็มีก็ที่หลักหลักก็คือหัวไฟส่องครับ ส่องหา
อืม ถ้าอยากสะท้อนได้นี่คือในมุมของเจ้าหน้าที่นี่เราสิเฮ็ดจั่งใด เราก็พยายามแค่ใดคะ ตอนนี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับในพื้นที่เราตอนนี้ มันเป็นเรื่องใหม่บ่สำหรับเรา
ครับ เพราะว่ามันก็พึ่งมีมาสามปีนะครับ ช้าง
อืม
ช้างบ่เคยได้มาอยู่พื้นที่นี้จักเทื่อจั่งซี้แหมครับ
อืม
บาง บางไทบ้านบางคนก็บ่ค่อยเข้าใจครับ บางคนเพิ่นก็เข้าใจจั่งซี้นะครับพี่
อืม นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ แต่ว่าเราก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด
ครับ พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วก็อธิบายให้ไทบ้านว่าให้ฟังให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
อยู่กับมันจั่งซี้ครับก็มีความสุขไปครับ อยู่กับทีมงานกับนี่ครับ
แล้วก็ต้องระวังก็ต้องเสี่ยงเนาะ
ครับ